วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 สำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมการมีงานทำ งานแนะแนวอาชีพ เป็นวิทยากรกิจกรรมแนะแนวอาชีพสำหรับเด็กและเยาวชน ภายใต้โครงการพัฒนาเด็ก ซี.ซี.เอฟ. จังหวัดขอนแก่น สนับสนุนโดยมูลนิธิ ซี.ซี.เอฟ. เพื่อเด็กและเยาวชน ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัย อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างโอกาสให้เด็กและเยาวชน สร้างทางเลือกการศึกษาต่อ ทั้งด้านสายอาชีพและอุดมศึกษา ที่ตรงกับความต้องการและความถนัดของตนเอง รวมถึงเพิ่มช่องทางให้นักเรียนและผู้ปกครอง ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารของสถาบันการศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเพื่อเตรียมความพร้อมในการศึกษาต่อ หรือเตรียมเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีผู้เข้าร่วมจำนวน 229 คน